เรามาดูวิธีการฝากเงินจาก Bitkub ไป BitradeX เริ่มแรก เราก็ไปตรงกดฝากเงินได้เลย ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการฝาก อย่างตัวอย่างเราอยากฝาก พัน เหรียญ เราก็ใส่เผื่อไว้หน่อยนะคะ แล้วก็ติ๊ก สี่ ช่องด้านล่างให้ครบเลย กดยืนยัน แล้วเราก็แคป คิว อาร์ Code ไปสแกนที่แอปธนาคารได้เลย กลับไปที่หน้า Wallet อีกครั้ง เงินเราก็จะเข้ามาแล้ว แล้วเราก็พิมพ์ค้นหา ยู เอส ดี ที กดตรง ยู เอส ดี ที ที่เป็นสีเทาๆ กดคำว่าซื้อ เลือก Market ใส่จำนวนเงินที่ต้องการซื้อ ยู เอส ดี ที หรือถ้าอยากซื้อทั้งหมด กดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย กดซื้อ ตกลง เป็นอันเสร็จสิ้น เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามี ยู เอส ดี ที แล้ว คลิกยอมรับ ตกลง หน้านี้ให้เราไปเอาที่อยู่ของกระเป๋าใน BitradeX กดเลือกที่ตรงนี้ ภาษาไทยจะขึ้นเติมเงินนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกเป็น ยู เอส ดี ที ถ้าของใครไม่ขึ้นให้มาค้นหาที่ช่องนี้นะคะ หลังจากนั้นเลือกเป็นเครือข่าย บี เอ็น บี ตรงนี้สำคัญนะคะ เลือกเครือข่ายไหนต้องใช้เครือข่ายนั้น หลังจากนั้นเราก็คัดลอกที่อยู่ตรงนี้ได้เลย นำที่อยู่ไปใส่ใน Bitkub และเราก็เลือกเครือข่ายให้ตรงกันก็คือ บี เอ็น บี กดตรวจสอบ และเลื่อนลงไปด้านล่าง ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการจะโอนไป ถ้าจะโอนทั้งหมด ก็กดทั้งหมดได้เลย กดตรวจสอบข้อมูล ยืนยันข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย สำเร็จแล้ว แล้วเราก็ไปรอเงินเข้าที่ BitraDEX กันค่ะ
ตอนนี้เงินก็เข้ามาแล้วนะคะ ขออนุญาตแก้เป็นภาษาไทยนิดนึง ไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่นี่ เลือกภาษาที่คุณต้องการ กดที่คำว่า Ai เลือกรูปแบบการทำกำไรจากบอท ตัวแรกก็จะเป็นถอนเงินต้นได้ทุกวัน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ ตัวถัดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วก็ตัว เก้าสิบ วัน ขอเลือกฝากแบบ สามสิบ วันนะคะ เลือกจำนวนเงินที่ต้องการฝาก ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดให้ดู ผลการเทรดแบบเรียลไทม์ พร้อมแล้วส่งคำขอฝาก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ถ้าอยากดูกำไรจากการเทรดในแต่ละวันให้ไปเลือกที่สินทรัพย์ เลือก Ai กดที่รายละเอียด ก็จะแจ้งรายละเอียดแบบนี้เลย อยากถอนกำไรก็มากดถอนที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นการบอกว่าเราเลือกเทรดกับบอทแบบไหนบ้าง สำหรับวิดีโอนี้ก็เสร็จสิ้นที่แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ